ปีพุทธศักราช2 5 6 7ที่ผ่านมาพวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระสินเขตหนึ่งซึ่งได้ทำงานอย่างหนักในการกรบเพื่อนคุณภาพการศึกษาเพื่อสนองนโยบายเรียนดีมีความสุขซึ่งจากปีที่ผ่านมานั้นท่านผู้บริหารสถานศึกษาพ,พี่น้องเพื่อน,รนครูตรอเจ็บุคลากรทางการศึกษา ได้ทุ่เทกําลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กําลังสติปัญญาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เด็กในพื้นที่ของพวกเรานั้นได้ประสปปรบความสําเร็จผมต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในางงการดนินการขับเพลื่อนคุณภาพการศึกษาที่พวกเราได้ได้เฉยสละเป็นอย่างดียิ่งและในโอกาสปีพุทธศักราช2568ผม ขอส่งความปรารถนาดีมายัางท่านตลอดจนครอบครัวและบุลคลากรทางการศึกษาทุกคนสอความปรารถนาดีไปยังท่านผู้ปกครองและนักเรียนให้เป็นปีแห่งความสุขแก่แท้จริงให้เป็นปีที่ประสบความสําเร็จมีแต่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในชีวิตการทํางานตลอดจนการรักษาสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยและก็ให้มีความสุขตลอดไป อย่าง,ย,างยั่งยืนมั่นคงมั่งคั่งสวรสดขอบคุณครับเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2568กระผมขอส่งความสุขและความปรารถนาดีให้กับทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีความคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ดังหวังทุกประการและมีความร่ำรวยมั่นคงตลอดปีและตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ปี2568ขอแสดงความชื่นชมและขอขอบคุณ กับผลงานของพวกเราที่ประสบความสำเร็จทั้งในระดับห้องเรียนระดับโรงเรียนระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาและระดับเขตพื้นที่การศึกษาผลงานที่พวกเรามีผลงานเชิงประจักษ์จนทําให้พวกเรารู้สึกมีความสุขที่พวกเรามีความสําเร็จร่วมกันเรื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช2568 มาสิงปีนี้ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรยัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือพระบรารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หวัวและพระบรมมวงสารวง์ทุกพระองค์บรารมีของพระยาชัยสุนทรเจ้าเมืองกาลสินของพวกเราได้จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มีความสุข สุขกายสุขใจร่ำรวยและมีโชคราบเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอด,อลอดปีต่อไปขอบคุณค่ะในวระดิทีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2,568ขออาราธนาคุณพระศรีพระรันาตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงอำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพพลารานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ปัสจากโรคภัยไข้เจ็บคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งม,มาป่ปรารถนาทุกประการไม่เจ็บไม่จนลำหน่ำรวยๆตลอดไปครับ